คุณผู้ชมครับฝนตกแบบนี้นะครับบางครั้งจะทำให้ผืนดินนะครับโดยเฉพาะบริเวณป่าชายเลนเนี่ยสูญเสียไป
ค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับกับที่จังหวัดระยองครับที่นั่นเขามีเขตอนุรักษ์ป่าชายเลนลุ่มน้ำประแสจังหวัดระยองที่ประสบความสำเร็จในการทวงคืนแผ่นดินทำให้แผ่นดินเนี่ยงอกกลับมาใหม่ได้ จะสามารถทำได้อย่างไรและโมเดลต้นแบบกับการที่เป็นโครงการปลูกป่าชายเลนแบบนี้ มันคืออะไรจะเกิดประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร ติดตามพร้อมกันในช่วงนี้ครับ
ทุ่งโป่งทองสีเหลืองสดใสสุดลูกหูลูกตามองเห็นได้ 360 องศานี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่บ่งบอกความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ป่าชายเลนของชุมชนปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง พื้นที่กว่า 6,000 ไร่นี้ เดิมชาวบ้านได้อาศัยทำประมง เลี้ยงกุ้ง ทำการเกษตรและสวนผลไม้ จนกระทั่งทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย ประกอบกับเกิดการกัดเซาะพื้นที่ป่าชายเลน ทำให้เทศบาลตำบลปากน้ำประแสและชาวบ้าน ต่างเล็งเห็นถึงความจำเป็นในการช่วยกันฟื้นฟูดูแลรักษา และเริ่มปลูกป่าชายเลนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 แม้ว่าในช่วงแรกจะมีอุปสรรคเยอะ แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำให้ตอนนี้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดระยอง ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาสัมผัสบรรยากาศบริสุทธิ์ และความงามของป่าชายเลน อย่างไม้กงกลาง ไม้โปรงทอง ไม้ประสัก ผ่านสะพานไม้ยาวกว่า 2 กิโลเมตร
ใหม่ๆอุปสรรคก็เยอะเยอะมากเพราะว่าคนยังไม่เห็นว่ามันจะเกิดผลอะไรแล้วจะได้อะไรไปปลูกบ้าหรือเปล่าไปปลูกอะไรแล้วไม่เห็นมีประโยชน์อะไร
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็ทำกันไปกันไม่กี่คนฮะเริ่มปลูกไปเรื่อยๆแล้วก็มีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็โดยใช้ทุนของภาคเอกชนที่ CSR บ้างอะไรมากหลังจากปีที่ 3 4 5เนี่ยเริ่มมี คนมาเที่ยวในเชิงนิเวศนะฮะก็เริ่มทำสะพาน walkway ขึ้นมาพอ walkway ขึ้นมาก็เริ่มจากชุมชนนั้นเนี่ยก็เริ่มเป็นกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศมีจำนวนมากขึ้นจนวันนี้ตัวเลขของปากน้ำประแสที่มาเที่ยวทุ่งโปงทองเนี่ยปีหนึ่งตกประมาณล้านกว่าคน
เมื่อธรรมชาติได้รับการฟื้นฟู ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศก็กลับมาอีกครั้ง ทำให้วันนี้นอกจากจะได้พื้นดินเพิ่มขึ้นแล้ว ชาวบ้านที่นี่ยังได้อาศัยระบบนิเวศในการดำรงชีวิต ทั้งพืชผักสมุนไพรและกุ้งหอยปูปลา
ซึ่งถือว่าปากน้ำประแสเป็นเทศบาลเล็กๆนะฮะแล้วก็มีงบประมาณแค่30กว่าล้านเองต่อปีเนี่ยแต่ทำให้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ย ขยายผลไปต่อเนื่องด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น โฮมสเตย์เป็นร้านอาหารชุมชนโอท็อปพื้นที่พื้นเมืองเนี่ยก็เกิดขึ้นโดยปริยายเลยนะฮะแล้วก็โดยหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีรายได้แล้วเนี่ยทุกคนก็เห็นประโยชน์ที่สิ่งที่จะต้องได้ โดยเฉพาะปากน้ำประแสวันนี้ สิ่งแวดล้อมมันได้สมบูรณ์ขึ้นมา ในป่าโกงกางเนี่ยก็จะมีการทำประมงพื้นบ้าน ก็กลายเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นของประชาชน มีแค่ข้าวกะปิน้ำปลาลงไปจับปูจับปลาก็มีอาหารกินแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นป่าพอเพียงจริงๆ
และในช่วงกลางคืนที่นี่ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นคือถนนสายวัฒนธรรมบ้านเก่าชาวปากน้ำประแส เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับวิถีชีวิต วัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวบ้าน วิถีชีวิตของชาวเลตลอดสองข้างทาง นอกจากวิถีพื้นบ้านชาวประมงประแสแล้ว ที่นี่ยังมีอาหารทะเลสดๆ และขนมโบราณพื้นบ้านให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชิมกันค่ะ โดยสินค้าที่นำมาจำหน่ายส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ชาวบ้านทำขึ้นมาเอง เช่นขนมโบราณพื้นบ้านและอาหารพื้นเมืองราคาถูก ถนนสายวัฒนธรรมนี้จะเปิดเฉพาะวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์แรกของเดือนเท่านั้น สำหรับใครที่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ยังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหน ลองมาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติกันที่ชุมชนปากน้ำประแสจังหวัดระยองกันดูนะคะ นอกจากจะได้ความสุขและสัมผัสธรรมชาติแล้ว ยังได้เรียนรู้วิถีชีวิตชาวปากน้ำแท้ๆกลับไปอีกด้วย ประกิจชนะสุมนและธนกรสวัสดิ์ชัยถ่ายภาพ ดารวรรณขันติวงศ์ True4U รายงาน
เห็นแล้วอยากจะไปชมแล้วก็ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ
ครับ ครับถ้ามีโอกาสก็เชิญนะครับที่จังหวัดระยองเลยนะครับ